ผู้ชมคะเมื่อวานมีรอบสื่อค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง OMG
รักจังวะ
ผิดจังหวะ
โอ้โหหนังเรื่องนี้คุณผู้ชมรวบรวมทีมนักแสดงวัยรุ่นมาเพียบเลย
ค่ะ อืม
นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องสกายน้องจูเน่คุณพลอยหอวังพีชพัชรานี่เขาแต่งตัวมาเป็นเหมือนแบบเด็กนักเรียนมหาวิทยาลัย feel แบบว่าจบการศึกษาค่ะมีการโชว์บูมด้วยนะคะคุณเคยไหมคะเวลารับน้องเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ เคยชอบมากเลย
ฮุเล่ฮุเล่บูมนะคะแล้วก็เป็นการเชิญชวนให้แฟนๆได้ไปดูหนังเรื่องนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะไม่พลาดไปคว้าตัวแต่ละคนมาเมาส์มอยนะคะเรื่องที่เข้ากับชื่อหนังหน่อย
เออ ค่ะ
ชีวิตเนี้ยแต่ละคนเคยเจอเรื่องผิดจังหวะหรือเปล่านี่นะคะ
อืมก็ต้องมีการลั่นบ้างแหละ
ใช่นะคะหนุ่มหล่อพีชพัชราเขาบอกนะคะว่าบังเอิญเป็นคนเป๊ะๆเรื่องผิดจังหวะไม่ค่อยมีเลยไปฟังหน่อยค่ะหล่อจังเลยลูกอุ้ย
นะ
ไม่เคยมีครับพอดีว่าเป็นคนถูกจังหวะตลอดเวลาทั้งชีวิตเลย
ถูกจังหวะตลอดเวลาทั้งชีวิตเลย
ล้อเล่นมีแหละ มีเยอะเวลาเราเจอคนที่แบบว่าเอ๊ะเราไม่ได้เจอนานแล้วเราจะทักกันมันจะแบบ เอ๊ะเอ๊ะจะจับมือหรือจะเอ๊ะจะ
ผิดตลอดเลยนะคะโดยเฉพาะการร้องเพลงในรายการ
ค่ะ นี่ส่วนน้องจูเน่นะคะหนึ่งนักแสดงในเรื่องนี้ก็ยอมรับเหมือนกันว่าหนูเนี่ยก็เคยพูดผิดจังหวะเหมือนกันคือบางทีเนี่ยมันสลับคำพูดเลยกลายเป็นมุกตลกนั่นเองค่ะไปฟังน้องเล่าหน่อยจ้า
ผิดจังหวะตลอดเลย ค่ะ นางเอก สวยลูก อุ้ยชุดเขาแซ่บ
คำพูดมันเหมือนไปก่อนที่แบบจะประมวลผล เคยมีครั้งหนึ่งไปปั๊มน้ำมัน แล้วก็แบบไปเติมน้ำมันอะไรเงี้ยไปคนเดียว แล้วก็เปิดกระจกลงไปแล้วเราก็แบบ บอกว่า เออ เอาแก๊สโซฮอล์95เต็มถังค่ะ แก๊สโซฮอล์95เต็มถังค่ะ เออ แล้วเราไม่ได้เล่นมุก สถานการณ์นั้นคือ awkward มากๆ คือผิดจังหวะสุดๆไปเลยอะค่ะ
ก็คืออาย
แต่ก็ได้ฮาไปสักหนึ่งกลุ่มนะคุณผู้ชมนะปิดท้ายที่สาวพลอยเขาก็มีผิดจังหวะกับเรื่องการสั่งกาแฟที่ต่างประเทศนะเธอจะพูดยังไงรวมไปถึงขอเมาส์พี่สาวคริสหอวังด้วยบอกว่าชีคนนี้ก็มีจังหวะผิดๆเหมือนกันนะรวมไปถึงโอ๊ตปราโมททำให้สาวพลอยเนี่ยต้องโป๊ะทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันเลยจ้า
แกโซ ค่ะ พลอยหอ
ถือโทรศัพท์สั่งเป็นภาษาอังกฤษอยู่วันนั้นอยู่เมืองนอกอยู่ที่คานส์ โอเคพี่เอาอะไรนะโอเค two cup two latte ร้อน
ทูลาเตลอน
two hot latte แต่ว่าพลอยแบบว่า two latte ร้อน เขาบอก what เราจะอะไรอย่างเงี้ยคนที่มันจะชอบเจอเราคือยายโอ๊ต โอ๊ตอ้วนค่ะมันชอบพูดอะไรที่มันเหมือนแบบเหมือนมันรู้แต่มันไม่รู้อะ แล้วเราตกใจแล้วเราโป๊ะแล้วเราก็บอกอะเหมือนเข้ามาในห้องเงี้ยแล้วห้องเงียบมากหรืออะไรเงี้ยชีก็จะเป็นแบบอยู่ดีก็เธอ พี่คริส อย่าเพิ่งพูดได้ไหมยังไม่ได้บอกใครเลยเรื่องนี้